You in the middle. You in the middle.
กราบสวัสดีนะครับผมมาวันนี้มาอยู่กับผมตัวป่วนสายปั่น CHANNEL นะครับผมมา ว่าโอเคครับมาวันนี้มาอยู่กับ โชคลาภคูณ2นะครับผมมาหรือคู่รักนั่นเองนะครับผมไปจัดไปครับผมวันนี้ ทุน700นะครับผมไปปรับ bet กันเลยครับผมมา จัดไปครับผมมา bet 15 bet 15ละกันนะมาเทอร์โบครับมา กดไปรัวๆดอกแรกมาครับก้อนโตไปดิ สุดจัดครับผมไปยาวๆครับโอ้โหเกือบไปครับ มาดิครับก้อนโตอีกแล้วครับโอ้โห 1,000 ครับ โอ้โหบวกมา 2,000 แล้วครับผม ไปครับยาวๆไปเลยครับยาวๆไปดิครับ ยาวๆไปดิเอายังไงครับโอ้โหก้อนโตอีกแล้วครับโอ้โหซุปเปอร์ครับซุปเปอร์ครับ958นะครับผมโอ้โหสวยงามพระราม8กันเลยเชียวครับไปกดไปก้อนโตรัวๆอีกครับ400ครับ จัดไปดิครับมาดิเบาๆก่อนเบาๆก่อนครับขนาดเบาๆบวกมา 3,000 กว่าเลยครับผม สุดใจครับมาเผื่อเข้า free spin ครับผมไปยาวๆเลยปาก มาครับ free spin ครับ3ดอก3ดอกครับหมุน8ครั้งครับผมไปเกมโบนัสครับ8การหมุน free spin นะครับผมไปยาวๆไปเลยครับผมดอกแรกเงียบจ้อยครับดอก2มาเงียบจ้อยครับ มาครับได้34พอได้เล็มพอได้เล็ม ไปครับมาครับ นิดหน่อยนิดหน่อยเงียบจ้อยครับโอ้ มาครับได้มา100ครับ100มาครับ37ครับไม่โดนคูณ8บ้างเลยโอ้โหโดนแล้วครับปากเท่าไหร่ครับโป๊ก รางวัลก้อนโตครับ660นะครับผมสุดจัดครับ ไปครับได้มาครับอีก1ครั้งครับ2ครั้งไปครับมาดอกสุดท้ายโอ้โหได้ฟรีมาอีก2ครั้ง ไปครับยาวๆเลยยังไงมาดิครับมาดิครับ มาดิ โบกโบกมาอีก1ครั้งครับยังไม่จบ จะพึ่งนับศพทหารมาอีก1ครั้งครับมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆน่าจะหมดละโอเคมารางวัลรวมครับ เท่าไรครับเท่าไร954ครับทุน700นะครับผม มารวมกับที่ว่าไม่แตก free spin นะครับผมได้มา 4,300 นะครับผมกำไรครับกำไร 3,000 กว่าเลยนะครับผมสุดจัดครับผมก็น่าจะพอแค่นี้แล้วกันนะครับผมจะขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับขอบคุณครับ